จากกรณีที่มีเพจดังครับได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ครับหลังยูทูบเบอร์ชื่อดังอู๋จุน กรได้ทำคลิปจับปูเสฉวนมาเลี้ยงครับซึ่งทางเพจเนี่ยได้ระบุข้อความทำนองว่า Oaujun Hi-End ผมขอกราบเท้าพวกคุณขอสิบห้าชีวิตคืนกลับสู่ชายหาดได้ไหมครับเราทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อรักษาเพื่อบอกผู้คนว่าไม่ควรนำไปเลี้ยงเขาจากบ้านไปเขาตายมาตลอดหลายปีนับแสนนับล้านชีวิตที่ต้องตายเปลือกหอยก็จะไม่มีอยู่แล้วชายหาดก็เหลือน้อยลงทุกวันเราขอคืนเถอะนะให้ผมไปกราบเท้าพวกคุณก็ได้ผู้สนับสนุนต้องร่วมรับผิดชอบนะครับโปรดส่งคืนมาเราในฐานะตัวแทนผู้อนุรักษ์ขอจดจำคุณไว้ แฮชแท็ก ขอปูเสฉวนคืนมาและได้ยังและยังได้มีการคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกนะครับว่าผมขอปูคืนนะครับขอเขามากลับบ้านขอเขาคืนสู่ชีวิตของเขาล่าสุดครับหนุ่มอู๋จุนนะครับได้ออกมาชี้แจงถึงดราม่าที่เกิดขึ้นผ่านทางช่อง YouTube ของตัวเองว่าเจ้าตัวเนี่ยได้ ออกมาบอกว่าจากคลิปล่าสุดที่จับปูเสฉวนบกมาเลี้ยงตอนที่ไปจับรู้สึกว่าเป็นสัตว์ที่ไม่มีพรบคุ้มครองผมโง่เองครับโง่เองที่ไม่ได้ศึกษาว่ามีการอนุรักษ์ผมเห็นขายตามจตุจักรเต็มไปหมดเลยและบางคนหลายๆบ้านเนี่ยก็เลี้ยงผมรู้สึกเสียใจจริงๆซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นคือดราม่าเรื่องปูเสฉวนผมไปจับมาจากธรรมชาติแล้วก็มีกลุ่มคนอนุรักษ์ที่เขาตั้งใจอนุรักษ์มากๆและดูแลเรื่องขยะจากธรรมชาติผมเข้าไปดูข้อมูลพวกเขาเขาโพสต์เหมือนมีการอนุรักษ์มาแล้วห้าปีมาเจอแบบนี้รู้สึกท้อและหมดกำลังใจผมขอโทษเดี๋ยวผมจะเอาน้องพวกนี้ไปคืนทะเลให้นะครับผมไม่ได้ตั้งใจทำให้ทุกคนท้อแท้หมดความหวังผมยังไม่ได้ศึกษาดีๆว่ามันจะสูญพันธุ์ไม่สามารถเพาะพันธุ์ได้ต้องอยู่ในธรรมชาติเท่านั้นผมอยากจะเอาไปคืนให้ตอนนี้เลยแต่ต้องเดินทางไปที่ใต้ค่อนข้างใช้เวลาสัญญาว่าสิ้นเดือนจะลงคลิปเอาน้องไปปล่อยและจะเป็นกระบอกเสียงว่าเราไม่ควรไปจับปูเสฉวนจากธรรมชาติมาเลี้ยงผมจะไถ่โทษด้วยการไปซื้อปูเสฉวนจากจตุจักรเอาไปปล่อยเพื่อเป็นการอนุรักษ์และจะทำความสะอาดเกาะทั้งเกาะผมเห็นขยะเยอะผมไม่ใช่นักอนุรักษ์แต่เห็นแล้วผมก็สะเทือนใจ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ